การติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ พูดคุยกับสาวโซ่ได้นะคะ สาวโซ่ขึ้นเวทีไลฟ์สดเองนะคะ พี่น้องจ๋า มาค่ะ ขอบคุณ สี่คนดูนะคะ สี่ล้านคนดูนะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณนะคะ มาพูดคุยกับสาวโซ่ได้นะคะ มาดื่มน้ำเย็นๆกับสาวโซ่ก่อนก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า มาแล้วครับที่รักขอบคุณค่ะพี่บ่าวพงษ์นะคะ มาก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซ่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณ คุณพี่อีหยังคะเนี่ย ซีเหรอคะ คุณพี่ซีสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ คุณพี่คนสวยนะคะ เข้ามาแล้วก็ดื่มน้ำเย็นๆกันก่อนนะคะ อย่าฝ่าไปใส่เด้อพี่น้องจ๋าอยู่เป็นกำลังใจให้กับแอดมินก่อนนะคะเนาะพี่น้องฮัลโหลสันอะบอยอ่ะมันผู้ใดละภาษาอังกฤษนี่ น่าจะใช่แหละอะบอยอ่ะฮะใช่ไหมอะบอยฮอตใส่แล้วพี่น้อง เอาเน็ตก็บอไปได้บัดนี้ บ่าวพงก็บอกว่าดื่มน้ำเย็นๆกันก่อนนะคะ ดื่มน้ำเย็นขอบคุณนะคะสำหรับน้ำเย็นๆจากพี่บ่าวพงนะคะ เย็นชื่นใจจังเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ให้กับสาวโซ่ด้วยนะคะ ใครรักสาวโซ่ก็กดไลค์เยอะๆเลยนะคะ กดครั้งเดียวนะคะ พี่น้องไม่ต้องกดสองครั้งนะคะ <coughs> มาพูดคุยกับสาวโซ่ได้เด้อพี่น้องจ๋าเอาเมื่อนี้พี่ พี่สาวไม่ได้ไปทำงานหรอครับ อ๋อ วันนี้ไม่ได้ไปจ้า วันนี้หยุดจ้า วันนี้สาวโซ่หยุดเด้อวันนี้ สวัสดีครับ แอดคนสวย สวัสดีครับพี่ทิศคนหล่อนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ รักน้องสาวโซ่ก็ต้องมาหาน้องสาวโซ่นะคะ ใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ Hi อ่า ฮัลโหล ฮัลโหล อาบอย ยาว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  baby ยาวยาว baby มีอีบอยอ่าอยู่อีบอยล่ะฮะ <coughs> เกือบบ่ทันเพิ่นว่ายายหมวยขอบคุณนะคะยายหมวยนะคะขอบคุณนะคะยายหมวยที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะยายหมวยก็ทำแนวทางแม่นๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าใครอยากได้แนวทางแม่นๆก็ไปหายายหมวยก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ใครอยากกินข้าวแซ่บๆอร่อยๆก็ต้องไปดูพี่บ่าวพงนะคะสวัสดีจ้าแอดคนสวยสวัสดีค่ะพี่ยีนคนสวยนะคะพี่ยีนอาจารย์ยีนของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวคนนี้นะคะลูกศิษย์คนนี้นะคะ อาจารย์ยีนนะคะพี่ยีนพารวยก็ทำแนวทางแม่นๆเหมือนกันนะคะไปรับชมได้นะคะ <coughs> สวัสดีจ้าแอสสวัสดีค่ะพี่หญิงหญิงพี่ยีนนะคะขอบคุณนะคะพี่ยีน channel นะคะพี่ยีน channel นะคะก็ทำแนวทางแม่นๆเนาะ พ่อไซส์ละบัดนี้ สวัสดีทุกๆบ้านเด้อทักทายจากยายหมวยนะคะยายหมวยคนดวงดีนะคะพี่น้องจากใครอยากได้ดวงนะคะต้องไปหายายหมวยนะคะกับพี่ยีนคนสวยนะคะพี่ยีนพารวยนะคะพี่ยีน channel นะคะ <coughs> ใครอยากไปกินแซ่บๆก็ต้องไปหาบ่าวพงเด้อมีแต่แนวแซ่บๆ อาจารย์ยีนสวัสดีจ้าทักทายจากยายหมวยคนดวงดีนะคะหญิงหญิงดีจ้าทักทายจากยายหมวยคนดวงดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่สงกรานต์นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องหรือจะเป็นพี่แต่สาวโซ่ก็จะเรียกพี่ไว้ก่อนนะคะ อืมเนาะถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงขึ้นเวทีเด้อพี่น้องจ๋า ดื่มน้ำเย็นๆกันก่อนนะคะคุณพี่สงกรานต์นะคะ บ่าวพงก็ส่งพลังบวกหัวใจมาให้สองดวงนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีครับทุกๆบ้านเลยครับผมทักทายจากบ่าวพงนะคะดีจ้ายายหมวยทักทายจากพี่ยีนพารวยนะคะ ไหว้ไหว้ไหว้แล้วก็ส่งหัวใจตุ๊บป่องตุ๊บป่องมาให้หนึ่งดวงนะคะให้ยายหมวยนะคะสวัสดีจ้ายายหมวยทักทายจากพี่ยีน channel นะคะ วันนี้ขอปังๆนะคะคุณพี่ยุพินนะคะขอบคุณนะคะคุณพี่ยุพินคนสวยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะน้องสาวโซ่ก็พยายามนะคะพยายามหาแนวทางแม่นๆมาให้นะคะไม่ใช่ว่าไม่อยากให้เนาะถ้าแนวทางไม่เข้าสาวโซ่ก็กินข้าวบ่แซ่บจอยแท้ๆละพี่น้องถ้าแนวทางเข้านี่สาวโซ่ก็ happy นะคะก็เหมือนพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ได้แนวทางไปนะคะ คุณ ทานข้าวเที่ยงกันหรือยังเนาะคุณพี่คนสวยทั้งคนหล่อนะคะก็ ขอบคุณนะคะที่เอ่อที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่ไม่ว่าจะแอบแอบดูอยู่นะคะไม่เข้ามาพิมพ์ก็กราบขอบคุณมากเลยนะคะคุณพี่เอ่อคุณพี่ธีรศักดิ์นะคะที่รักของน้องสาวโซ่นะคะคุณพี่หนุ่มคุณพี่อิสระนะคะ อาจจะแอบดูนะคะแต่ว่าไม่พิมพ์เข้ามาคุยกับสาวโซ่นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไซละน้องออฟ น้องออฟคือมาเห็นมาเนาะที่รักออฟเนี่ยฮะ อืม อันพี่บ่าวพงก็บอกว่ารักจริงๆลิงจักจักนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะรักน้อยๆรักนานๆเนาะรักกัน ดีที่สุดนะคะ ก็ขอบคุณพี่บ่าวพง แล้วก็พี่ พี่อิส แม่นบ่ซีอิสบ่ อืมแล้วก็ พิทิศคนหล่อสุดที่รักของน้องสาวโซ่นะคะแล้วก็ยายหมวยคนดวงดีนะคะแล้วก็พี่ยีนพารวยนะคะแล้วก็พี่ยีน channel นะคะแล้วก็คุณพี่สงกรานต์คนหล่อนะคะแล้วก็คุณพี่ยุพินคนสวยนะคะ สวัสดีครับสาวโซ่สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะจันคิมคนหล่อนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจลูกศิษย์ลูกหาน้องสาวคนนี้นะคะ อาจารย์เห็นสนามมวยป่ะอาจารย์ ยังว่างอยู่ได้สนามมวยอาจารย์เลย ว่างว่างอยู่นะคะสนามมวยนะคะจากนาทีแล้วพี่น้องโอเคนะคะเดี๋ยวตอนนี้ก็แปดนาทีแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันแล้วก็แอดมินก็จะให้แนวทางไปแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตหันกล้องไปที่กระดาษ <laughs> กระดาษนะคะ ติดบัตรคิวอยู่กำลังเข้าได้อ๋อแมนยูจาน บางทีไปเจอบัตรคิวยาวนี่ยาวเลยนะบางทีเนาะ มาก็ไม่ทันนะบางทียังติดบัตรคิวแนวทางจบแล้วบัตรคิวยังไม่จบเนาะยังไม่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะหันกล้องไปแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่บ่าวพงศ์ก็บอกว่าสู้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 ขอบคุณค่ะโอ้ย ใส่แล้วปะนี่กล้องคอย แล้วก็ส่งหัวใจตุ๊บป่องตุ๊บป่องมาสองดวงนะคะอาจารย์คิมก็บอกว่ากำลังมาพ่อนา งามคือเกาตัวหลานแม่นบอาจารย์ไม่ผอมเลยใช่ไหมไม่ผอมเลยบอาจารย์ ยังอ้วนคือเกาอยู่บ่ โอเคนะคะเรามาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะฮานอยนะคะสามคู่เด่นนะคะแอดมินก็จะให้ตัวเด่นอยู่ไว้ข้างบนตลอดเลยนะคะสามคู่เด่นนะคะ เห็นไหมคะ แอดมินก็บอกอยู่ว่าต้องให้ตามตัวเด่นนะคะ ส่วนชุดกันชุดรองไม่ต้องตามนะคะ แอดมินเขียนว่าให้ตามแค่ชุดเด่นนะคะ แนวทางเข้านะคะ เดี๋ยวแอดมินเปลี่ยนกล้องขยับไปด้านซ้ายแหน่บื้ยหัวใจสิได้ตรงกันกับอาจารย์คิมติ ไม่ชัดค่ะแอดอ๋อไม่ชัดเลยใช่ไหมพี่ยิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เปลี่ยนก่อน เป็นที่เน็ตแหละ <laughs> อาจารย์ไกลไปค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องสาวโซ่เอาตั้งกล้องอันนี้ออกก่อน ใส่อีกอันหนึ่งก่อน เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตนะคะ จะตกเวทีไหมล่ะวันนี้ เอา ไปไซส์หรอบันนี้ เอา พี่น้องไปกดโดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เห็นชัดหรือยังคะ เห็นชัดไหมเอ่ย เห็นชัดไหมอ่ะ เห็นชัดไหมคะ เห็นชัดไหมเนาะ ฮอตไซส์แล้วบันนี้ สาวไม่ไม่ชัดค่ะ ชัดชัดหรือยังพี่ยีน เอาไปแล้วเด้อบันนี้โทรศัพท์ สิบเอ็ดนาทีแล้วคอยสรุปยังไม่ทันแล้วอยู่ <laughs> แนวทางน้อยเฉพาะกิจนะคะเจ็ดเก้าเก้านะคะเจ็ดเก้าเก้าก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋า บอชัดเลย สวัสดีค่ะ คุณพี่อาทิตย์ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ ดื่มน้ำเย็นๆกันก่อนนะคะ สวัสดีครับ คุณยีนทักทายจากอาจารย์คิมนะคะ อาจารย์คิมคนหล่อคนหล่อทักทายจากพี่ยีนพารวยนะคะ ชัดอยู่จ้ายายหมวยคนดวงดีก็บอกนะคะ สวัสดีครับสาวโซ่ สวัสดีค่ะ คุณพี่วันชัยคนหล่อนะคะ ดื่มน้ำเย็นๆกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สุดที่รักนะคะ สุดที่รักบอกว่าไกลจังเลยบ่าวออฟนะคะบ่าวออฟคนหล่อนะคะ เป็นสุดที่รักของน้องสาวโซ่นะคะ น้องออฟนี่ก็เรียกสาวโซ่ว่าป้านะคะ พี่น้องจ๋าคุณอาทิตย์ก็บอกว่าไม่ชัดแอดชัดหรือยังคะคุณพี่อาทิตย์คนหล่อชัดหรือยังคะจันคิมดีจ้าทักทายจากยายหมวยนะคะ ยัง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 พี่ยินก็บอกเนาะ ยายหมวยคนสวยดีครับทักทายจากอาจารย์คิมนะคะ อ่าทักทายกันก่อนนะคะ คุณพี่อาทิตย์ อาทิตยานะคะ ก็ตบมือตบมือนะคะ สวัสดีจ้าสาวบึงนะคะสวัสสวัสดีจ้าสาวบึงก็ทำแนวทางแม่นๆนะคะโอเคนะคะพี่น้องจะมาสรุปต่อนะคะหกแปดนะคะมานะคะมาตัวกลับเนาะพี่น้องมาตัวเน้นด้วย คนที่ชอบก็จะมีอาจารย์ยีนคุณพี่อิสอิสรีและคุณพี่นิดนะคะที่ชอบแปดหกนะคะหกแปดนะคะมานะคะเย่เย่เย่มาเด้อพี่น้องน้อยพิเศษนะคะศูนย์หกนะคะหลุดนะคะตัววิ่งศูนย์ก็มานะคะตัววิ่งของเรานะคะ ส่วนล่างนะคะสี่สองนะคะสี่สองก็หลุดไปนะคะไม่มีนะคะพี่น้องจ๋าน้อยปกติห้าเก้ามีไหมเอ่ย ไม่มีนะคะหลุดนะคะส่วนล่างห้าสี่นะคะพี่น้อง มาตัวที่แอดมินวงกลมไว้ดูสิมาไหมเนี่ยพี่น้องมาตัวกลับมาตัวที่แอดมินวงกลมให้ตัวที่บอกว่ารองไม่ต้องตามเนี่ยเงือดหลายเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะสี่สามมีไหมอ่ะไม่มีเนาะ หลุดไปนะคะตัววิ่งมานะคะสามนะคะ แปดนะคะมานะคะหนึ่งไม่มาเนาะวันนี้หลุดแค่ตัวเดียวนะคะสายวิ่งนะคะ สามศูนย์นะคะก็ไม่มีนะคะหลุดสรุปเข้ามานะคะสองน้อยนะคะ นอยเฉพาะกิจมาล่างนะคะนอยปกติมาบนนะคะ โอเคนะคะพี่น้องจ๋าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้าเสียตีบอกสวัสดีครับสวัสดีค่ะเสียตีคนหล่อนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะใครที่น้องสาวโซ่ไม่ได้อ่านก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทักทายกันก่อนนะคะสิบสี่นาทีแล้วพี่น้องยังไม่ทันได้ให้แนวทางอยู่เนี่ย ต่อต่อต่อนะคะชุดเด่นนะคะแอดมินให้ชุดเด่นนะคะก็จะมีนะคะ ชุดเด่นของเราก็จะเป็นสี่ศูนย์นะคะสี่ศูนย์แล้วก็สามศูนย์นะคะ แล้วก็จะเป็นสี่สามนะคะ ส่วนชุดกันของเรานะคะก็จะเป็น สองแปด สองหกนะคะแล้วก็จะเป็นแปดหกนะคะ เอาสายวิ่งก็ลืมให้พี่น้องรีบหลาย สายวิ่งของเรานะคะก็จะมีสี่นะคะ เก้า ห้า หนึ่งนะคะสี่นี่พี่น้องนี่เห็นบ่สามตัวตรงโต๊ดนะคะก็จะมีสี่ศูนย์สามนะคะ สองหกแปด ห้าหนึ่งสี่นะคะสามคู่นะคะส่วนตัวที่แอดมินไม่ให้ตามนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่กรุณารอสักครู่นะคะสวัสดีจ้าแอดสายสีเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลสวัสดีค่ะชอบสีนะคะพี่น้อง วันนี้เบิ้ลสี่สี่เบิ้ลเก้าเก้าสี่สี่เนาะสั่งมาแล้วสิบ่เอาแล้วเด้อสี่สี่นั่นสิเอาเก้าเก้าเด้อเก้าเก้าห้าห้า ศูนย์ศูนย์เด้อพี่น้อง สายเบิ้ลน่ะ สั่งแล้วพี่น้องจ๋า ส่วนตัวที่แอดมินบอกว่าไม่ไม่ต้องให้ตามนะคะก็จะมี สามเก้านะคะไม่ต้องตามนะเนี่ยห้าหนึ่ง สามสอง อันนี้ไม่ต้องตามนะคะเขียนไว้เฉยๆนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็จะเป็นแปดศูนย์นะคะไม่ต้องตามนะคะชุดนี้ให้ตามชุดเด่นเฉยๆนะคะเด่นข้างบนนะคะ <coughs> นี่ตัวที่แอดมินให้ตามจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะคะตามข้างบนเฉยๆนะคะพี่น้อง เห็นชัดไหมคะพี่น้องตัวหนังสือตัวใหญ่ไหมเอ่ย ฮอตใสแล้วพี่น้องจ๋า ทักทายกันเลยนะคะ วันนี้แอดมาเร็วแมนจาน แมนโบ channel นะคะก็ทำคลิปหลายคลิปลงไปนะคะเนาะไปรับชมได้นะคะทั้งแนวทางทั้งเห็ดนะคะพี่น้องจ๋าเจนคิมก็แนวทางแม่นๆนะคะ ลามผม เอง กรุณารอสักครู่คนหล่อเนาะทักทายจากอาจารย์คิมนะคะสวัสดีสวัสดีแอดคิมคนหล่อร้องเพลงเพราะนะคะจากจากคุณพี่กรุณารอสักครู่นะคะสวัสดีครับกรุณารอสักครู่ทักทายจากอาจารย์คิมนะคะชัดแล้วคุณพี่อาทิตย์ก็บอกว่าชัดแล้วคุณสงกรานต์บอกว่ายกขึ้นหน่อยไม่ชัดเลยจริงเหรอคะเดี๋ยวยกยกให้นะคะ อ่าชัดหรือยังคะ ชัดไหมชัดไหม อ่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับนะคะจดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ มักห้าหนึ่งสี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยววงกลมไว้ให้นะคะห้าหนึ่งสี่นะคะเขียนชื่อไว้ให้นะคะคุณพี่ อาทิตย์นะคะคุณพี่อาทิตย์นะคะชอบนะคะเขียนชื่อไว้นะคะอาทิตย์นะคะ อ่าคุณพี่อาทิตย์นะคะชอบนะคะสู้ๆนะคะขอบคุณค่ะคุณพี่อาทิตยานะคะ ชัดมากขอบคุณค่ะคุณพี่สงกรานต์บอกชัดค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโอเคนะคะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะขอตัวลงจากเวทีแล้วนะคะเดี๋ยวขอวางกระดาษพนมมือไหว้ก่อนนะคะกราบขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะทั้งที่เอ่ยชื่อแล้วก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะถ้าแอดมินพูดผิดพลาดประการนั้นประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ เลขเด่นให้ไปแล้วค่ะนี่ค่ะข้างบนนะเลขเด่นนะคุณพี่วรเทพนะคะขอบคุณนะคะ ตัวเด่นให้แล้วนะคะข้างบนนะคะโอเคนะคะแอดมินขอตัวลงจากเวทีแล้วนะคะกราบสวัสดีจ้ารวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ